ศิลปะแห่งการปล่อยวาง คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราไม่ยอมปล่อย เรากอดความผิดพลาดเก่าๆเอาไว้ เรากอดคำพูดที่ทำให้เจ็บใจเอาไว้ เรากอดความคาดหวังที่ไม่เป็นจริงเอาไว้ และยิ่งกอดแน่นเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งหนักเท่านั้น เรียนรู้พลังของการปล่อยสิ่งที่แบกไว้ และค้นพบความเบาสบายภายในใจ นักปรัชญาตะวันออกและตะวันตกต่างก็พูดตรงกันว่า การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับชีวิต พุทธปรัชญาบอกว่า ความทุกข์เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น สโตอิก สอนว่าเราควบคุมได้เพียงสิ่งที่อยู่ในใจเรา สิ่งอื่นต้องเรียนรู้ที่จะวาง นักจิตวิทยาสมัยใหม่ ก็เห็นว่าการยอมรับคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ลองจินตนาการว่า เราถือก้อนหินหนักๆเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ยอมวางลง เพราะคิดว่ามันสำคัญ สุดท้ายคนที่เหนื่อยไม่ใช่ก้อนหิน แต่คือเราเอง ศิลปะแห่งการปล่อยวาง คือการเลือกอย่างมีสติว่าอะไรควรเก็บไว้ และอะไรควรวางลง เราอาจเก็บประสบการณ์ แต่ปล่อยความเจ็บปวด เราอาจเก็บบทเรียน แต่ปล่อยความเสียใจ เราอาจเก็บความทรงจำดีๆ แต่ปล่อยความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง เพราะเมื่อเราปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ใจเราจะมีที่ว่างมากขึ้นสำหรับความสุข ความสงบ และสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา มีคำกล่าวที่ว่า มือที่กำแน่นไม่อาจรับสิ่งใหม่ได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม หรือการไม่สนใจ แต่มันหมายถึง การให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น และเดินต่อไปอย่างเบาสบาย ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันกำลังกอดสิ่งใดเอาไว้แน่นเกินไปหรือเปล่า และถ้าฉันกล้าวางลงสักนิด ใจฉันจะเบาขึ้นมากแค่ไหน เหมือนใบไม้ที่ปล่อยจากกิ่ง มันไม่ได้หายไป แต่มันเพียงแค่เปลี่ยนเส้นทาง เดินทางไปตามธรรมชาติของมัน ชีวิตเราก็เช่นกัน ถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามเพลย์ลิสต์ แสงสว่างในใจ ทุกตอนเราจะค้นหาคำตอบผ่านปรัชญาและเรื่องราวเรียบง่าย ที่อาจช่วยให้คุณวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และเปิดใจรับความสุขใหม่ๆ ที่กำลังรออยู่ค่ะ